คุณผู้ชมครับคือต้องบอกแบบนี้ ข่าวต่อไปเนี่ย น่ากังวลใจนะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องราวของคนที่ติดเรื่องของเครดิตบูโร
ค่ะ
นะฮะทีนี้พอติดเครดิตบูโรเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะไปทำธุรกรรมทางการเงินอย่างเช่นว่าไปขอสินเชื่อจากธนาคารอะไรก็ลำบาก
ค่ะ
ถูกไหมพี่หมวย
ถูกค่ะ
ทีนี้จะทำยังไงถ้าเกิดว่าเราไปหาซื้อบ้านไม่ได้ปรากฏคุณผู้ชมครับมันก็เลยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
อืม
ตกเป็นเหยื่อยังไงมันจะมีบุคคลบางคนเนี่ยนะฮะมาอ้างบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเราเนี่ยมีบ้านนะ
อืม
คุณไม่ต้องไปผ่อนกับธนาคารหรอกคุณมาผ่อนกับเราเนี่ยสบายเลยมาผ่อนเป็นรายเดือนซะทำสัญญากันเองซื้อขายกันเองปรากฏคนที่ติดเครดิตบูโรเขารู้สึกว่าช่องทางนี้มันก็ดีนี่
อืม
เขาก็เลยไปซื้อบ้านจากคนเหล่านี้ฮะ ปรากฏว่าพอผ่อนบ้านไปครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในบ้านเชื่อไหมฮะวันดีคืนดีเจ้าของบ้านตัวจริงมาที่บ้านแล้วบอกเอ๊ะเธอมาอยู่บ้านฉันได้ยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
โอ้โหกลับกลายเป็นว่าเรื่องนี้มันก็เป็นความแตกมาแล้วมีผู้เสียหายเนี่ยหลายสิบคนครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะ เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับกลุ่มผู้เสียหายนะครับเขาเตรียมขอความช่วยเหลือนะฮะกับทางฝั่งของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษามนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับหลังจากไปถูกหญิงคนหนึ่งฮะหลอกขายบ้านพร้อมที่ดินที่อำเภอบ้านหมอครับจังหวัดสระบุรีเป็นจำนวนมากกว่า20หลังนะครับมูลค่าเนี่ยเป็น10ล้านนะฮะ คุณพรครับเป็นหนึ่งในผู้เสียหายบอกแบบนี้ฮะบอกว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเห็นประกาศขายบ้านเดี่ยวจากเพจของผู้หญิงรายนี้ โดยเป็นบ้านเดี่ยวเนื้อที่50ตารางวาราคาเนี่ยไม่แพงเท่าไหร่ 800,000 บาทนี่แต่หากจะเอาที่ดินข้างบ้านเพิ่มอีก50ตารางวาก็ได้นะ จ่ายอีก 700,000 ละกันรวมแล้วเนี่ยล้านกับ 500,000 ตนเองก็สนใจนะครับติดต่อไปที่เพจนี้ซึ่งเจ้าของเพจนี้ก็คือคุณสวย เพื่อไปดูบ้านหลังดังกล่าวบอกให้คุณสวยเนี่ยพาไปและเมื่อไปเห็นสภาพบ้านชอบอกชอบใจครับตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เลยโดยเงื่อนไขการจ่ายเงินคือจ่ายตรงกับคุณสวยเลยครับไม่ต้องจ่ายผ่านธนาคารตนเองก็ดีใจครับเพราะว่าตนเองนั้นเหมือนกับติดเครดิตบูโรอยู่ด้วยแล้วทีนี้เนี่ยจะไปกู้ธนาคารมันก็กู้ไม่ได้เพราะมีเครดิตบูโรอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะได้เป็นเจ้าของบ้านของตัวเองแล้ว ต่อมาครับคุณผู้ชมครับตนเองก็เลยจ่ายเงินไปก่อน 5,000 บาทเป็นค่ามัดจำต่อมาคุณสวยนะครับบอกว่าตนเองเนี่ยต้องจ่ายเงินดาวอีก 50,000 นะ ทั้งฝั่งของผู้เสียหายครับคุณพรไปกู้เงินนะฮะไปกู้เงินมาผ่อนจ่ายเป็นงวดๆแต่ไม่รู้ไปกู้จากไหนเพราะไม่น่าจะเป็นธนาคารหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะติดเครดิตบูโร
ก็ต้องเป็นอาจจะเป็นนอกระบบ
นอกระบบหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเอามาจ่ายเป็นงวดๆจนครบครับซึ่งในระหว่างที่ตนเองเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนี้
อืม
คุณสวยเองก็บอกให้ตนเองนั้นผ่อนจ่ายค่าบ้านเนี่ยเดือนละ 7,000 ก็คือง่ายๆเหมือนกับซื้อแล้วผ่อน ไปเดือน
ค่ะ
7,000 7,000 7,000 เนี่ยไปเรื่อยๆนะตนเองก็ทำตามข้อตกลงนะฮะจนกระทั่งเมื่อเดือนมีนาคมครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาที่บ้านที่ตนเองซื้อนะฮะผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าคุณนุชเป็นนามสมมุติคุณนุชเข้ามาเสร็จปุ๊บคุณนุชบอกว่า เธอมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ยังไง เธอก็งงคุณพรก็งงบอกอ้าวทำไมล่ะคะก็บ้านฉันซื้อมาคุณนุชบอกเลยบอกไม่ใช่นะบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของดิฉันเอง
ค่ะ
และขอให้คุณเนี่ยย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ
หนูกู้เขามาแล้ว
แล้วถามด้วยว่าตนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
หนูเพิ่งใช้
ตอนนั้นนี่คุณพรบอกคุณพรตกใจมากนะครับก็เลยบอกกับคุณนุชบอกว่าอ๋อพอดีดิฉันซื้อบ้านหลังนี้อย่างถูกต้องนะคะแล้วซื้อมากับคุณสวยด้วย
ค่ะ
จากนั้นก็เลยโทรตามคุณสวยคุณสวยมานะฮะคุณสวยมาหาตัวที่บ้านครับตนเองเนี่ยก็ได้มีการสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกอ้าวพี่สวยพี่สวยทำแบบนี้มันไม่สวยแล้วนะ พี่สวยทำแบบนี้นี่โอ้โหฉันก็ลำบากกันพี่สวยเอาบ้านอะไรมาขายฉันนี่คุณพรว่าแบบนั้นนะครับปรากฏว่าคุณสวยเนี่ยก็เลยสรุปบอกว่าอ๋อบ้านหลังนี้นี่คุณสวยก็ขายให้คุณนุชเหมือนกัน
ค่ะ ขายให้นุชแล้วก็ขายให้พรด้วย
ขายไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ยังไม่มีการโอนเท่ากับว่าคุณพรบอกแล้วว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นฉันก็ถูกคุณสวยเนี่ยหลอกให้ซื้อบ้านของคนอื่นนะสิ
ค่ะ
หลังจากนั้นครับตนเองก็ได้ขอซื้อบ้านหลังนี้จากคุณนุช
อืม
ซึ่งคุณนุชก็ยอมขายนะยอมขายให้ในราคา 850,000 บาทแต่คุณสวยไม่ยอม
อืม
คุณสวยไม่ยอมและบอกให้ตนเองเนี่ยย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ ซึ่งทำให้ตนเองเนี่ยยิ่งงงเป็นไก่ตาแตกหนักเข้าไปอีกก็ในเมื่อคุณสวยเองเนี่ยเอาบ้านหลังนี้ไปหลอกขายเธอ
อืม
แล้วขายคุณนุชไปแล้วแล้ววันนี้พอคุณนุชเจ้าของคนแรกที่เขาซื้อไปเขามาถึงที่บ้านหลังนี้แล้วเขายอมขายคุณพร 800,000 กว่าบาทแต่คุณสวยจะมีอภิสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้ทางฝั่งของคุณพรเขาไปซื้อบ้านหลังนี้แล้วหนำซ้ำยังมาไล่เธอออกจากบ้านด้วย นี่ฮะคุณผู้ชมครับคือคุณสวยเองนี่ก็ไม่ยอมนะฮะแล้วไล่ให้ออกจากบ้านบอกว่าไม่ขายบ้านให้เธอแล้ว
อืม
นี่ซึ่งตนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณสวยนี่มีสิทธิ์อะไรมาไล่เธอทั้งที่ตอนนี้คุณสวยก็ไม่ใช่เจ้าของบ้านแต่เจ้าของบ้านนั่นคือคุณนุชนะฮะ ตนเองก็ไม่สนใจแล้วขอค่ามัดจำคืนขอค่าดาวบ้านคืน 50,000 นั่นนะฮะและค่าผ่อนบ้านเนี่ยขอคืนจากคุณสวยด้วยเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายคุณนุชแทนแต่คุณสวยเนี่ยบ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนเงินนะครับจนเวลามันผ่านไป2 เดือนแล้วตนเองเนี่ยเห็นแล้วนะว่าคงไม่ได้เงินคืนแน่ๆก็เลยไปหาคุณสวยที่บ้านซึ่งบ้านของคุณสวยเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของตนเองนะฮะไปขอเงินคืนครับโดยที่คุณสวยบอกว่าเอางี้ละกันพรฉันขอเวลาเธอ10 วันนะเดี๋ยวฉันเอาเงินคืนให้ แต่ว่าทางฝั่งคุณพรบอกคุณพรไม่เชื่อ ก็เลยไปร้องเพจสายไหมต้องรอดบอกให้ช่วยเหลือหน่อยแล้วกันเอาฟังเสียงตอนที่คุณพรเถียงกับคุณสวยดูหน่อยนะครับ
อืม
หนูก็ขอเงิน60,000หนูคืนเพราะว่าหนูถือว่าหนูซื้อบ้านแต่หนูไม่ได้มีกรรมสิทธิ์อะไรเลยนะตอนเนี้ย้
นี่อันเนี ยถ้าสมมติว่าหนูขอเงิน60,000คืนไอ้สิ่ง
หักไปเลยก็ได้ค่าบ้านเนี่ยใช่กี่เดือนหักไปเลยแต่หนูขอเงินคืนถ้าหนูไม่ได้คืนเลยหนูฟ้องสื่อแน่เพราะตอนนี้หนูฟ้องสื่อทุกสื่อเลย
ได้สมมติว่าเงินหนูให้แม่มาประมาณ60,000แล้วหนูอยู่กี่เดือนหนูหักตรงนั้นเหลือเท่าไหร่คืนหนูแล้วหนูออกใช่ไหม
ใช่หนูออกเลย
ได้
แล้วถ้าแล้ว
แต่ขอเวลานิดนึงขอเวลาภายในเดือนนี้นิดนึงเราไม่อยาก
พอพรุ่งนี้หนูมีนัดกับนักข่าวแล้วหนูไม่ยอมแล้วเพราะหนูให้เวลากันมามากพอแล้วแล้วอยู่ๆเดี๋ยวจะให้หนูอยู่เดี๋ยวจะอยู่ๆไม่ให้หนูอยู่อะไรกันก็ไม่รู้
ใคร ไม่ให้อยู่
อ่ะเดี๋ยวอีกคนจะขาย1.5 ล้านอีกคนนึงจะขาย800,000ตกลงกันไม่ได้แล้วเดี๋ยวหนูจะส่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้หนูจะส่งอีกแล้วแล้วหนูจะไปเอาที่ไหนมาส่งในเมื่อหนูเพิ่งใช้นายกไปเนี่ย
ไม่ป้านุชบอกว่าไม่ต้องหรอกแม่ให้ก่อนถ้าหนูตกลงว่าสิ่งที่หนูดาวมาแล้วก็หนูอยู่กี่เดือนหนูหักไปเหลือเท่าไหร่หนูเอาไปอย่างเงี้ยแล้วหนูออกโอเคไหมป้าจะได้แม่จะได้ขายได้เพราะเราจะได้ไม่ต้องโกรธกันอย่างพูดแล้วขนลุกอ่ะเพราะว่า
ใช่ เอาเลย สมมติพูดมาคนนี้พูดไปอ่ะหนูไม่โอเคหนูบอกว่าอะไรหนูมาอยู่ตั้งเท่านี้นะหนูอยากเป็นเจ้าของบ้านแล้ว
หนูก็รู้นะว่าผ่อนกับแม่น่ะแม่ยังไงก็ได้ใช่ไหมผ่อนกับแม่ก่อนแล้วเสร็จแล้ว
แต่ตอนนี้มันเหมือนมีเงื่อนมีงำกันตลอดเลยหนูว่ามีหลักฐานทุกคนเลยนะหนูรู้มาตลอดเลยนะแม่แต่หนูความที่หนูไว้ใจแม่หนูไม่ฟังใครเลยเนี่ยรอบข้างเนี่ยส่งมาให้หนูเนี่ยไม่รู้จะเท่าไหร่เลย
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องยุ่งเรื่องของคนอื่น
คุณผู้ชมครับ คือคุณผู้ชมมันน่าตกใจครับเพราะเรื่องนี้นี่พอมันแพร่กระจายออกไปนะฮะปรากฏว่าคุณผู้ชมมันมี เพื่อนบ้านครับ มาให้ข้อมูลกับทางฝั่งของคุณพรเกือบ20 คนนะ
อืม
โดยทุกคนบอกแบบนี้บอกว่าอ๋อเรื่องคุณสวยหลอกขายบ้านน่ะเหรอฉันก็โดนเหมือนกัน
อืม
ฉันโดนหลอกขายบ้านหลอกขายที่ดินบางคนถึงขั้นไปฟ้องร้องคดีเนี่ยอยู่ในชั้นศาลก็มีเหมือนกัน คุณพรนี่ตกใจมากนะฮะว่าโอ้โหคุณสวยไม่สวยเลยทำแบบนี้อ้าวลองฟังดูครับ
อืม อืม
ค่ะเราก็ถามมาป้าสุดแล้วสุดท้ายแล้วนี่มันเป็นบ้านใครแกบอกว่าแกเพิ่งไปโอนมาได้ไม่กี่วันนี้เองตอนแรกก่อนหน้านี้มันเป็นของแม่ค้าขายไก่เขาก็เพิ่งไปซื้อมาเหมือนกันเยสวยก็เอามาขายให้เราอีกทีหนึ่งโดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลยป้าเขาเลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกันป้าขายให้หนูเลยแล้วกัน850,000ค่ะ
แสดงว่าป้าคนแรก
ป้าใช่จะเอา 1.5 ล้านแต่ในเมื่อป้าอีกคนนึงที่เขาพร้อมที่จะขายให้เราโดยที่ไม่อยากอยู่กับเยสวยอะค่ะเขามาบอกเราว่าป้าขายเราแค่850,000ไม่อยากให้ใครที่ตอนนี้นะคะตอนนี้คือป้าสวยเนี่ยแกยังโพสต์ตาม
ป้าที่
Facebook อยู่เลยค่ะขายบ้าน
เหมือนจะหลอกอีก
ใช่เรากลัวว่าคนต่อไปอ่ะที่เจอปัญหาหนักๆกว่าเราอ่ะหรือตาสีตาสาที่เขาไม่มีกำลังสู้อ่ะ ไปหลวมตัวอีกเพราะ
เราอยากได้เงินคืนไหมพี่
ตอนนี้พูดตรงๆว่าอยากได้เงินคืนค่ะถึงมันจะไม่ใช่เยอะสำหรับใครแต่มันเยอะสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเราค่ะ
ขอบคุณมาก
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ คือทีนี้คุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวของเรานะฮะก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามทางฝั่งของป้าสวยแล้วฮะ ถึงเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นโดยป้าสวยยืนยันนะครับว่าโอ๊ยไม่มีหรอกฉันไม่ได้ขายบ้านไม่ได้ขายที่ดินทิพย์ แต่ยอมรับนะไอ้โฉนดที่ดินเนี่ยมันเป็นชื่อสหกรณ์และสหกรณ์เนี่ยเอาโฉนดไปจำนองไว้กับธนาคารเอานำเงินเนี่ยมาปล่อยกู้ให้กับสมาชิก
อืม
ที่ผ่านมาสหกรณ์เนี่ยเขามีการขายบ้านขายที่ดินกับชาวบ้านหลายราย เมื่อผ่อนครบก็โอนโฉนดให้ปกติฉันไม่ได้โกงอย่ามากล่าวหาฉันเลย
อืม เหรอคะ
อะไรเนี่ย เอาฟังสิ
เฮ้อแล้วมัน
โฉนดเป็นชื่อสหกรณ์จริงแต่ว่าการที่เราไปเอา โฉนดออกมาแล้วจัดสรรแบ่งเป็น20ตารางวาน่ะด้วยเงินส่วนตัวแต่อันนี้มันเป็นเรื่องภายในของสหกรณ์ซึ่งมันยังเป็นชื่อสหกรณ์อยู่คนที่ผ่อนกับป้าเนี่ยเรื่องมันจบไปนานแล้ว
อือฮึ อือฮึ
โดยที่ในทุนที่ให้ป้าเขาไปรับซื้อมาจากขายทอดตลาดได้โฉนดมาเรียบร้อยให้ทุกคนผ่อนต่อบางคนก็ผ่อนบางคนก็ไม่ผ่อนก็เลยต้องให้ออกมันเป็นที่ดินของสหกรณ์ก็จริง
อือฮึ อ๋อ ครับ
ค่ะมันเป็นที่ดินของสหกรณ์เราก็ปลูกสร้างเพราะว่าการซื้อที่ดินน่ะเรามีมติที่ประชุมว่าจะทำบ้านกับที่ให้สมาชิกน่ะประมาณ20ตารางวาบ้านหลังเล็กๆ
แต่ว่ายืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เคยผ่อนจ่ายเงินครบเนี่ยก็เปลี่ยนจากเป็นชื่อสหกรณ์เป็นชื่อของตัวผู้ซื้อก็มี
ใช่ค่ะมีค่ะมีค่ะ
ใช่ไหม ป้าคิดว่าวันนี้ที่เขามาร้องเรียนเนี่ยเขาต้องการอะไรจากป้า
ก็คงอยากให้เสียชื่อเสียงมั้งอย่างนั้นนะเพราะว่าเรื่องมันจบไปหลายปีแล้วเรื่องนี้มัน3
อืม
ปีแล้วค่ะ
เนี่ยฮะ เอา
ค่ะ
คุณผู้ชมลองดูนะป้าสวยเอาขอเปิดเพจภาพป้าสวยเมื่อกี้นิดนึงนะยืนเท้า
อืม
ผนังไอ้เท้าไอ้รั้วอยู่เนี่ย
มากพอแล้ว
ตั้งแต่แรก
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเดี๋ยวจะให้หนูอยู่เดี๋ยวจะอยู่ไม่ให้หนูก็ขอเงิน60,000หนูคืนเพราะว่าหนูถือว่าหนู
นั่นนะลองดูพี่สวยเขาหน่อย เปิดคลิปนี่มา
ซื้อบ้านแต่หนูไม่ได้มีกรรมสิทธิ์อะไรเลยนะตอนเนี้ย
นี่เห็นไหม ยื นพิง
<chuckles>
แล้วมีลูกสมุนนั่งเฝ้า
หักไปเลยก็ได้ค่าบ้านเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ใช่กี่เดือนหักไปเลยแต่หนูขอเงินคืนถ้าหนูไม่ได้คืนเลยหนูฟ้องสื่อแน่เพราะตอนนี้หนูฟ้องสื่อทุกสื่อเลย
ลูกสมุนนั่งเฝ้า บอกเฮ้ยพูดไม่ถูกหูเดี๋ยวสั่งสมุนนะ
ได้
เห็นไหมล่ะ
สมมติว่าเงินหนูให้แม่มาประมาณ60,000แล้วหนูอยู่กี่เดือนหนูหักตรงนั้นเหลือเท่าไหร่คืนหนูแล้วหนูออกใช่ไหม
พี่หมวยว่านี่เป็นลูกสมุน ป้าสวยเขานะนี่เห็นไหมใช่ไหม
ใช่หนูออกเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ
ขอเวลานิด
ขนาบข้างเลยเนี่ย
นึงขอเวลา
น่าจะ
ภายในเดือนนี้
ลักษณะรักแม่มากเนี่ย
รักเจ้านายมาก
พรุ่งนี้หนูมีนัดกับนัก
รักแม่มากบอกเลยนี่แม่สั่ง
รักแม่มาก
หนูให้เวลาประมาณมาก
ปุ๊บปั๊บกัดเลยนะเนี่ย
ค่ะอืม
พอแล้วแล้วอยู่ๆเดี๋ยวจะให้หนูอยู่เดี๋ยวจะอยู่ๆไม่ให้หนูอยู่อะไรกันก็
เห็นไหมล่ะ
เห็นใจคุณพรนะคะอยู่ได้แค่ 3 เดือนอย่างมีความสุขนะคะเข้าไปอยู่มกรา
ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวอีกคนจะขาย 1,500,000 อีกคนนึงจะขาย 800,000 ตกลงกันไม่ได้แล้วเดี๋ยวมีเจ้าของบ้านอย่างนี้
มกรากุมภามีนามีนาคุณนุชเจ้าของบ้านตัวจริงเข้ามาแล้ว
เพิ่งใช้นายกไปเนี่ย
อืม
ไม่ต้อง
นี่
แม่ให้ก่อนถ้าหนูตกลงว่าสิ่งที่หนูดาวมาแล้วก็หนูอยู่
มีคนก็บอกว่าแหมเสียงป้าสวยเขาออกจะสงบเงียบ
กี่เดือนหนูหักไปเหลือเท่าไหร่หนูเอาไปอย่างเงี้ยแล้วหนูออกโอเคไหมป้าจะแม่จะ
บอกพี่หนุ่มอ่านสักขยายความสักว่า
ค่ะ
ได้ขายได้
อืม
เพราะเราจะได้ไม่ต้องโกรธกันเนี่ยพูดแล้ว
แต่โฉนดเป็น
พูดมาทีนี้
ขนลุกอ่ะ
ชื่อของสหกรณ์
พูดไปอ่ะหนูไม่โอเคหนูบอกว่า
ก็นั่นไง
ค่ะ
อะไรหนูมาอยู่ตั้งเท่านี้แล้วหนูอยาก
ไม่รู้เดี๋ยววันนี้ไปฟังในโหนกระแสแล้วกันวันนี้เนี่ยมากัน3คนเลย
ค่ะ
นะ เดี๋ยวนะไปฟังดูนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะฮะเขาบอกเขาโดนทั้ง3คนเลยคนเนี้ย
แต่เนี้ยมัน หนูว่ามีหลัก
อืม